Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
มาแล้วฮะวันนี้ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ มาเป็นมือสองแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีที่นี่ที่เดียวนะฮะต้องเจริญยนต์ของเรานะครับมีที่นี่ที่เดียวแล้วก็เป็น คันแรกนะฮะในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับกับรถคันนี้นะฮะ Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate นะครับรถโฉมปี 2020 นะฮะ เป็นรถที่ปรับปรุงเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะพลานุภาพพลิกโลกก็ว่าได้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ไฟหน้านะฮะเป็นไฟ bi-beam LED นะฮะ เป็นแบบทรง aero นะฮะโคมไฟเป็นแบบ aero กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็สลับตัดกับโครเมียมแบบด้านตรงนี้นะฮะ ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแบบ LED นะฮะสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด4จุดนะครับด้านหน้านะฮะด้านหลังก็มีนะฮะมีแบบ4จุดเหมือนกันจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะฮะล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นขอบ20นะฮะแม็กขอบ20นะฮะแม็กอลลอยนะครับ เดี๋ยวผมมาไปดูด้านท้ายของรถคันนี้นะฮะ แล้วก็กระจกตรงนี้นะฮะเป็นแบบโครเมียมไล่มาเลย ด้านท้ายนะครับนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ด้านท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะฮะประตูไฟฟ้านะครับสามารถสั่งงานจากรีโมทได้เลยนะฮะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะฮะความปลอดภัยของคันนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะฮะนี่ หยุดเองนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากมีระบบ Jam Protection นะฮะเอาไว้ป้องกันการโดนหนีบนะครับ ถือว่าดีนะฮะตัวนี้นะครับ มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ Isuzu Mu-X ตัวใหม่นะฮะออกมาทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นตัว Active นะฮะแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นตัว Luxury Luxury ก็ออกมา 2 ตัวนะฮะมีตัวธรรมดากับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะ Luxury แล้วก็เป็นตัว Elegant นะครับแล้วก็มาเป็นตัวนี้นะฮะตัว Ultimate นะฮะ ออปชั่นเขามีให้ครบเลยนะครับ มีให้ครบแล้วก็มีให้ล้นๆเลยนะฮะ ใครหาอยู่นะครับเราจัดมาให้แล้วนะฮะวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในของรถคันนี้กันนะครับ ภายในนะฮะเรียบหรูนะฮะเรียบหรูดูดีนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะที่มาพร้อมกับระบบ Coolmax นะฮะระบบ Coolmax ตรงนี้ช่วย ระบายความร้อนได้ดีนะฮะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้8ระดับนะครับประตูแผงข้างนะฮะก็แบบใหม่นะฮะ หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบสีทองนะฮะ เรียบหรูดูดีนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ Ultimate นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันเกียร์นะฮะกระปุกเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับคอนโซลเกียร์นะฮะดูดีนะฮะดูเรียบหรูนะครับ รถคันนี้ใหม่มากนะฮะ All New 1.9 Ultimate คันนี้นะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะฮะใหม่ใหม่เหมือนป้ายแดงนะฮะเพราะว่าคันนี้ออกมาป้ายแดงใช้งานได้แค่30 วันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาดู หน้าปัดเรือนไมล์ของรถคันนี้นะครับว่าเป็นยังไง ดูสก่อน เรียบหรูดูแพงนะฮะดูดีนะครับทำมาใหม่หมดเลยนะฮะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 2,500 กิโล ไมล์ 2,500 กิโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะฮะ รถคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมี cruise control มี paddle shift อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะแล้วก็ระบบควบคุมความปลอดภัยคันนี้ให้มาครบเลยนะฮะแล้วก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้2ตัวนะฮะ 3D Image Stereo Camera นะฮะไม่ใช่กล้องบันทึกภาพนะฮะเป็นกล้องเอาไว้สำหรับช่วยในเรื่องระบบความปลอดภัยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ช่วยชะลอความเร็วช่วยเตือนรถออกนอกเลนนะฮะแล้วก็ช่วยเตือนจากการชนจากด้านหน้านะครับ ดีมากๆถ้าให้ไล่หมดนะฮะเยอะนะฮะออปชั่นให้มาเยอะมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ จะพาดูเบาะหลังแถว2นะครับ เบาะหลังแถว2นะฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยแทบไม่ได้ใช้นะฮะรถคันนี้นะครับ เขาเปลี่ยนไปเอา BMW นะครับ นี่ใส่พรมมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะฮะใส่พรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มนะฮะแต่งมาให้ครบเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นะฮะห้องเครื่องกันนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะฮะคันนี้ใหม่มากนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง Gen 2นะฮะ 1.9 นะฮะตัว150แรงม้านะฮะ เครื่องยนต์ Gen ที่2แล้วนะครับคันนี้นะฮะ รอยตะเข็บข้างเม็ดอาร์ครอยหัวน็อตต่างๆพวกนี้ยังอยู่ครบทุกเม็ดหัวน็อตไม่มีการแกะขันนะครับคันนี้เดิมมากๆนะฮะ รถออกมาป้ายแดงเลยนะฮะคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะครับ เรื่องความเดิมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะคันนี้นะครับความเดิมความสดนะฮะ แผ่นเพจเดิมนะฮะแผ่นเพจไม่มีแกะเปลี่ยนนะครับตะเข็บคานหน้าเดิมแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะครับบอกเลยว่าใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะฮะคันนี้ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ รับรองนะฮะแป๊บเดียวนะฮะคันนี้ไปแน่นอนนะฮะมีคนจ้องเป็นเจ้าของอยู่เยอะนะครับ ไม่ต้องรอจนถึง90วันเลยนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับกับความสดความเดิมของเจ้ารถคันนี้นะฮะใครหาอยู่นะครับเราจัดมาให้แล้วนะฮะมีที่นี้ที่เดียวในประเทศไทยนะฮะที่บริษัทต้องเจริญยนต์ของเรานะครับวันนี้ผมก็มารีวิวให้แบบคร่าวๆนะฮะถ้าลงละเอียดเจาะลึกจริงๆเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าออปชันเนี่ยเขาให้มาเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเตือนการชนจากด้านหน้าระบบช่วยเตือนรถออกนอกเส้นทางออกนอกเลนนะครับแล้วก็มีระบบ อีกเยอะแยะมากมายนะฮะพูดไปเนี่ยเยอะแน่นอนคันนี้นะฮะระบบเรียกได้ว่าให้ครบเทียบเท่ากับรถหรูหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์นะครับคันนี้จัดมาให้แล้วนะฮะกับตัว 1.9 นะครับ Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate รถโฉมปี 2020 นะฮะคันนี้นะฮะอายุการใช้งานเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นเองเลขไมล์อยู่ที่ 2,500 กิโลนะครับคันนี้ป้ายแดงนะฮะป้ายแดงอยู่ที่ 1,430,000 นะครับ 4,000 บาทนะฮะถ้าเป็นสีขาวมุกก็ต้องเพิ่มอีก 12,000 นะฮะก็จะอยู่ที่ 1,446,000 บาทนะครับแต่เราไม่ขายราคานั้นแน่นอนนะฮะเราจัดมาให้แล้วกับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับถือว่าราคานี้นะฮะไม่แพงนะครับสำหรับรถการใช้งานแบบนี้ป้ายแดงแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่ใครสนใจนะฮะรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้ารถคันนี้นะฮะ 1.9 ปี 2020 คันนี้นะครับ Ultimate นะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในหลายช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับหรือว่าช่องทาง YouTube นะฮะเราก็มี YouTube Channel เรียบร้อยแล้วนะฮะชื่อต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าจะโทรมาได้นะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับที่เบอร์ 0877914199 เบอร์ผมเองนะฮะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเงื่อนไขการเอารถได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม